เตอแปลงร่างบาดนี่ ปะ มันยังคือใส่ชุดตำรวจบาดนี่ โอ้ เอาแล้วบาดนี่ให้เกิน
มาแตเวียก
<laughs> มาแต่เบียก
โดย
โดยโดย อืมเตอคือหล่อแท้มือนี่วะ <laughs> โอ้ หล่อดิ จะเปลี่ยนชุดก่อนบ่ ฮะ
เอาการถ่ายปี
โดยโดยโดยเอาไปเปลี่ยนชุดก่อนก็ได้
เดี๋ยวนะ
ถือ
เดี๋ยวนะมีไงเสียหาย ต่อไป
เชื่อ
<laughs>
เชื่อ
เราไปเราไปเรื่อยๆได้คนเอ้ย
เนาะว่าไปเลยเลย
จ่อ
อาจารย์สติ
เต้า
<laughs> จะได้เสื้อแบบไร
สิเฮ็ดหยังอะยายสันเต็งหั่น
เสื้อคอกลมธรรมดานี่บ่
นี่นะเสื้อแบบนี้นะ
เออเสื้อแบบนี้บ่
โดยโดยโดย
เชื่อช้อนๆหั่น
เสื้อซ้อนๆเออ
แขนยาวได้เลยดิ
<laughs> เออเขียนยาวไล่แล้ว
ได้แล้ว
เมื่อวานนี้เนาะเลยเว้ากับอันนาเบาจ่อยวันนี้เนาะนะ
บ่อยากเนาะ
เตียงมูลแล้วอย่างเออ มูเมียงเนาะดำตวง
เว้ากับเบาจ่อยเมื่อวานนี่มันนี่นายผัดเสียซะ
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ หมดสมองสบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกทีหนึ่งพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจกันโดยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็ยังอยู่ทางบ้านทางเฮือนของ อ่าลุงเกิงหรือว่าอ้ายบุญเกิงเนาะ อ่าผัวของนางดอย คู่รักต่างวัยเนาะ ผัวห้าสิบปีเมียสิบสองปีตอนที่ว่าเพิ่นเอากันแรกๆแต่ตอนนี้เฮาถามก็บ่ บ่มีไผฮู้เนาะว่า อ่าอายุที่แท้จริง ของเพิ่น ว่าส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าคนส่วนหลายคนเขาเจ้าอยู่ในบ้านเพิ่นนี่ บ่แม่นว่า อ่า เขาร่ำเรียนนะพี่น้องเนาะบ่ฮู้หยังเนาะพี่น้องเนาะอืม เดี๋ยวเราสิ ขึ้นไปเบิ่งไปชม ขึ้นไปติดตามเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่มาพี่น้อง ก็ยังบ่มาอ่า อยู่แต่เมียเพิ่น ตอนนี้ บ้านเฮือนของเพิ่น กระถางน้ำเราบ่หลายพี่น้องเนาะ ถังน้ำเราบ่หลายก็มีแต่ อันนี้ชื่อพี่น้องเนาะ มีแต่อัน เราซื่อ ก็บ่ได้มีอิหยัง หลายเนาะพี่น้องเนาะ ในบ้านในเฮือน ของเพิ่น โอ้ย อมอยเด้ สบายดี สบายดีน้องมือ โดยอ่า สบายดีน้องดอย
สวัสดี
ใช้ไอ้บุญเกิงพ่อใหญ่บุญเกิงนะ
ไม่เห็นมา
บ่เห็นมาเลย
ไม่เห็นมาเลย
เอาแล้ววัน
ไกลเติบบ่
ตัวบะยักนอนพุ่นเลยบะยัก
พ่อสิจักโอ้ยบ่ได้นอนแล้ว
ฮะ
บ่นอน
ยันปล่อยให้ลูกให้เมียอัน อยู่นี่ลำพังมาจักมึงติดไม้เนี่ยเจ้าเบาคอยผมบ่อยากได้ยิน หนีบเด้อ
โดย
หนีบขึ้นให้มันอ้าก่อน หนีบฟังนี่ อ่า เออ เออ บ่ฮู้เนาะยังว่าสิมาตอนใดบ่ฮู้เนาะ
บ่ฮู้เลย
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 คือมาหน่อยแท้เขาน่ะ
พอแล้วสำนั้น
ฮะ มาได้เกลือได้มามื้อนี้
เกลือแล้ว
เกลือได้
กินบ่หลายมาเด้
มากินบ่ได้
หึ
โอ้เบิดเลยเจียวพริกเนี่ยกินจนเบิด
หมดเลย
กินกับไผน่ะ
กินกับลูกนี่แหล้ว
กินกับลูกสองคนนี่
กินบักแตงตำกิน
ป๊า ด
อยากข้าวสามเถื่อเลย คนละละละกินข้าวอีก
เฮ็ดอะไรพ่อบ่มาบัดนี้ล่ะ
เจ้าอันบ่ปวนตัว <laughs>
ฮะ
ยังบ่ได้ใส่มื้อนี้เด้มื้ออื่นตั้งใส่
เป็นมื้ออื่นเนาะ
โดย
อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นมันจะหนีบตีน
อย่าเฮ็ดลูกเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เป็นมื้ออื่นติ
มื้ออื่นมาแต่เช้าโลด เจ้าก็ได้โอ้ยสายโพดเจ้ามา
เอาเพื่อมันไกลเนาะ
ไกลบ่
ไกลอันนี้จะเคยไปบ่เชโนผม
เขาบ่เคยไปนะ
บ่เคยไปคือ
หึ
เออเต็กแก้งกอกนี่ในเมืองจำพรนี่เคยไปบ่
กินกอกเด็กบ่เคยไป
บางกอกยาใหญ่ๆเห็นไหม
บ่เคยไป
อืมเคยไปใช่แน่เคยไปนะ
แถวนี้แล้ว
เคยไปแต่ในหมู่บ้านนี่
โดย
แต่แต่อันแต่ยังเป็นผู้สาวพุ่นได้ออกมาแต่บ้านอยู่บ่เคยมาอยู่บ่เที่ยวนี่
บ่แล้ว
บ่เคยมา
บ่เคยมาจักเทื่อ
หากะมาอยู่น้ำพัวนี้
หากมาอยู่นำผัวนี่
อืม
ผัวหั้นแต่ค่ำพุ่นตั้งมา
ฮะ
มันสิออกมาผัวหั้น
คำผู้
ค่ำพุ่นอันนี้ค่ำแล้วนี่ มันจัก
อื ม
มันตัวค่ำตอนมื้ออื่นตั้งไปใส่สโลม
มื้ออื่น
มื้ออื่นนู่นนี่บ่ได้ไปแล้วมัน
บ่ได้ไปแล้วมันค่ำเนี่ยเนาะ
มันค่ำเลยได้
อืมป้อนข้าวป้อนนมลูกได้บ่
ป้อนแล้ว
ป้อนเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
อืม
อืม
อืม อืมอืมอืม อืม คือบ่ไปนำพ่อเจ้าน่ะบ่อยากไปบ่
มันย้านผีมันว่า
ย่านผี
ย้านผี
ผีหยังอะน่ะ
ผี
ผีคนตายนะ
ผีคนตายและย้าน
อืม
โอ้
หากบ่แม่นญาติพี่น้องบ่คือแนวใดเอาข้อยถามเจ้าคักๆเอาตายนี่คือว่าแนวใด
เอาจะจัดบ่แม่นแล้วพี่น้อง
คนรู้จักกันบ่
บ่จักกันแล้ว
อืมเออพี่น้องเอ้ยให้กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ
กินแล้ว
อืม
กินตำบักแตงได้
ตำแตง
ตำบักแตงตำกิน
บัดเรื่องเรื่องเสาเรื่องหยังเนี่ยเราบ่ได้เว้าในไลน์บ่เมื่อคืนนี่กับเจ้า
บ่บ่ได้เว้า
ฮะ
บ่ได้เว้า
บ่ได้เว้าเลย
หึ
เออเมื่อคืนนี้เราก็ไปเผาบ่ไปเผาคนเทียนคนตายนี่ไปบ่
คนตาย
บ่นเพิ่นเบิ่นบ่เพิ่นตายตายคืนนี้บ่คือตายเช้านี้
<laughs> ตายคืนนี่
เราก็ไปแต่คืนนี้เลยบ่
คนน่ะ บ่ผัวหันไปแต่เช้าเช้าอีกไปแต่เว้น
อืมอ๋อไปแต่เว้นพุ่น
โดยอย่าเฮ็ดน้องเลยลูกอย่าเฮ็ดน้อง
อืมแล้วญาติพี่น้องเจ้านี่บ่ได้มาเยี่ยมเลยบ่คุมื้อนี้
บ่บ่เห็น
บ่เห็นเลยบ่
บ่เห็นเลย
เออพ่อแม่นี่เสียก็แต่เจ้ายังน้อยๆพุ่นบ่คือว่าแนวใด
เสียแต่น้อยๆพู้น
อย่าไปเฮ็ดน้องเฮ็ดน้อง
นั่นๆๆๆๆ
เฮ็ดน้องไว้เฮ็ดน้องเด้อบ่แพงน้องบ่ฮะเชื่อบ่แพงกันเอาเมื่อได้อคันบ่แพงอะเอาให้บ่เอาให้กันบ่ฮะเอาให้บ่าวบ่ฮะ
อย่าเฮ็ดซะ
อย่าเฮ็ด
นี่อันดังอันแรงแม่กูพูดกะฮะคนน้อยๆบ่ดังหั่น
<laughs> อืม อืมไก่ไผสิขึ้นเฮือนขึ้นหยัง
นี่ไกลลังเฮือนนั่นนี่
เฮือนย่านี่บ่
โดย
อืมคิดฮอดผัวบ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้ว
ฮะ
บ่ได้คิดฮอด
คือเฮ็ดนั่งมือได้ซะคิดฮอดผัวนะนี่
บ่
น้องดอยนี่อืม อยู่กับลูกสองคนสามคนน่ะนั่งคิดฮอดผัวอยู่บ่มาจักเทื่อกินข้าวรสบ่แซ่บติ
แซ่บกินข้าว
ผัวบ่อยู่กินข้าวแซ่บบ่
แซ่บ
ผัวอยู่ด้วยซะ
ผู้บ่บ่อยู่ผู้อยู่กินข้าวแซ่บคือกันหั้นแหล้ว
แซ่บคือกันบ่
<laughs>
<laughs> ยันว่าผัวอยู่แล้วกินบ่แซ่บ
แซ่บ
เออแซ่บเบิดเนาะ
แซ่บหมดนะ
อืม
มาแต่เคลมีของกินนะ
อืมโดย
มีอาหารกิน
เออ
โอพี่
นอนอยู่ไส
อยู่นอกพุ่น
ห้องกลางนี่บ่
โดด
อ๋อวันนี้มันเป็นหยังคือย้ายไปนอนพุ่น
มาจากนำเขา
อืมเอาเข้าไว้เดี๋ยวยามมันหักบ่
โดย
โอ้คือว่าคือว่าห้องนี่นะเฮ็ดเฮ็ดห้องไว้ให้เจ้าตัวนี้
ไม่ใช่อันนี้
อ่า
อันนี้เฮ็ดให้ให้ค่อยห้องตัวนี้
อ๋อหากบ่มีประตู
มีประตู
โอ้เฮ็ดห้องก็เฮ็ดได้ซื่อบ่มีประตูพี่น้องเนาะ
เฮ็ดซื่อ
อืม
ๆดอกคำพุ่นตั้งมา
ตีนเป็นหยังตีนนี่
คำยูดพุ่น
ฮะ ตีนเป็นหยังตีนคนน้อยฮะ
นี่
นี่
ไผ
เหยียบไผ
เหยียบไผ
โอ้ให้บ่
มันให้แล้วโอ้ย
โอ้บัดไปแหละเนาะ
มันให้ ยันไปใส่ยาใส่ยาไว้ดี
เคยอันอ่าใช้พวกเครื่องสำอางอยู่บ่พวกกระแป้งน้ำแดงมันยังนี่เคยใช้อยู่บ่
เคยใส่อยู่
สติ๊กมันยังทาชบแดงชบหยังนี่เคยทาบ่
เคยทาแล้ว
เป็นอะไร
มันบ่มีสติกเดี๋ยวนี้
มันบ่มีสติ๊ก
บ่มีเงินซื้อแป้งแป้งเด้บ่มีเงินซื้อ
เอ อ ฮะ
บ่มีเงินที่ออกมาเลยเด้เด้ๆมันมาแล้วเด้
ออกหน้าใช้ออกหน้า มาเด้
มาแล้วได้
ใช้น่ะ
นี่เด้
โอ้โอ้เตะแปลงร่างบาทนี่
<laughs>
ปะมันยังคือใส่ชุดตำรวจบาทนี่โอ้เอาแล้วบาทนี่ให้เกิน <laughs> มาตะเบียกโดยโดยอืมเตะคือหล่อแท้มือนี่วะ
มาแตะเวียก
<laughs> โอ้หล่อดิจะเปลี่ยนชุดก่อนบ่ฮะโดยโดยโดยเอาไปเปลี่ยนชุดก่อนก็ได้ถือ
แต่เรามีไงเสียหายเลย
ฮะพี่น้องไงเนาะคือว่าเพิ่น นั่น
Từ cho xem tôi được.
เดี๋ยวเขาซื้อเสือมาให้เพิ่นอยู่พี่น้อง
เจ้าชื่อลูก
ซื้อเสือกับส่ง
Phảiไปโจะที่ไหนเปราะไม้เกิดมาไกนงประจาโรย
พอให้เพิ่นได้นุ่งก่อนนะแต่ว่า เอฟ ซี หลายคนก็ว่า
มาไก
เจ้าหรอ
อ่าคือบ่อัน
ปีเงียบเลยเจอมาเตอะ
อันนั้นเพิ่นว่าเนาะ
ก็เล่นทัวไปเอาลองทัวเลยเด้อ
คือบ่เอาเสือเอาหยัง
เจอตอนละแสนนี่บ่
บางอย่างก็มันบ่มีเลยพี่น้อง
ตอนละแสน
ว้าวตัวจ๋านั่นคือถูกก็ทัว
ไปเลย
ยางตัวนั้น
มื้อนี้คือสิบ่ได้เข้าหรอกมื้อนี้เนาะน้ำเกลือเนาะ
เอานั่นล่ะ ให้ที่อันนั้นนี้ไปบอก
อ่า
ไปบอกไปบอกหมูอีก
อ่าขนม
ชาติ
นังอาหารคนน้อยขนมนะ
อ่ะ
ไปบอกหมูมารวมอีกบัดนี้
อ๋อ
ชุดอันนี้ก็ได้
แม่นชุดให้ผัวเจ้าหาเปลี่ยน
ชกบ่นี่
แม่ส่ง
แม่
เปลี่ยนชุด
ส่งส่งกับเสื้อ
อ้าวอ้าวส่งแล้ว
อ่ะ
เออนั่นนั่นแล้วพ่อ
อ่า
โอ
นี่ชามเพลินเลยนี่
้ ย
อ่ะ
อืม
นี่
ให้ผัวเจ้าเปลี่ยนก่อน
นี่
เดี๋ยวมื้อหน้าสิซื้อมาให้เมีย
แบบ เบาจอยมาบ่มันนี่กับเบาลาว
มา
ซื้อให้ซื้อซ้อนเลย
เราไปกินกินข้าวนะ
แม่น
เด้ออ่ะ
ฮะ
ซื้อซ้อน
ชื่อเสือซ้อน
บ่นี่เสื้อแบบนี่เขาบ่มีเสื้อชีนงนี่
เดี๋ยวว่าชื่อเสือซ้อนข้อยก็ชื่อบ่เป็นแล้วเนาะ
โอ้ยเราไปอีก
เสื้อ
เราไปเราไปเรื่อยๆได้
เสื้อ
เนาะว่าไปเลยเลย
คนเอ้ย
จ่อ
อาจารย์สติ
เต้า
อืม
สิเฮ็ดหยังไอ้สันเต็งหั่น
ได้เสื้อแบบไร เสื้อคอกลมธรรมดานี่บ่
โอ้ยนะเสื้อแบบนี้นะ
เออเสื้อแบบนี้บ่
โดยโดยโดย
เสื้อช้อนๆหั่น
เสื้อซ้อนๆเออ
แขนยาวได้เลยเด้
เออเขียนยาวอะไรแล้ว
ได้แล้ว
เมื่อวานนี้เนาะเลยว่าวกับอันนาเบาจ่อยวันนี้เนาะนะ
บ่อยากเนาะ
เตียมูลแล้วอย่างเออ งูเมียงเลาะดงปอง
ว่าวกับเบาจ่อยเมื่อวานนี่มันนี่นายผัดเสียซะปัดตะ
เออมานั่งอยู่พี่ใช่นั่งใกล้ๆเมียพี่
เบี้ยเบี้ยเบี้ย
เป็นอะไรบั่น
เปลี่ยนชื่อ เชื่อมกลับไปกลับมา
นุ่งทั้งหน้าทั้งหลัง
โอ้
<laughs>
ทำไปกินข้าว
ฮะ
ทำไปกินข้าว
ยังท่านได้กินข้าวอยู่
โดย
เอ้าช่างว่าแท้หายังให้ผัวกินบั่น
มันมีของกินเลยจ้ะ
เอาแล้วบั่น
ตำปลาแดกกิน
จำปลาแดกตำแตงแล้ว
นี่มันปลาแดก
เอาไปบางเฮือนดีบ่ได้มีแนวกินบ่
เมาตีเห็ดนำเขาผมหลอกผมอะไร
โอ้
อะไรก็ มา
ยังบ่ได้ส่งสการบ่
ยังบ่
อ๋อมื้ออื่น
โดย
อืม อืมอืม
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมามามากันมา
อืมอืม อืมเต้อไปบุญเกิงมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
จ้าสวัสดี
เลย <laughs> ย่างมาแล้วไก่มาแต่บ้านกะล่างตัวอะไร
ต้นสะ
ไก่เตอเลยจ้ะ
ไก่เติบโดย
ไก่เดิมเนาะ ย่างลัดธงมาเลย
ยังละทง
ลัดป่ามาเลย
โดย
ย่างเลย
อืม
จ้านำปิลก็โดนอำปิลเมียมา
อืมอืม
นั่นแหละ
กินปลาคามหั่น
มะขามชุกเลย
ปลาคามสุกหั่นเด้
ปะเราให้เพิ่นเอาไว้ให้เพิ่นซะ
เอาบ่ได้ก็ซื้อมาไหม
เอาขอยกินแล้วได้
กินเนอะ เรากินน่ะ
กินแล้วนะ
ขอยอิ่มแล้วได้
บ่ได้ว่าหยังนะ
อืม
สามเทื่อเลยพอเลยละกินข้าว
กินโลด ให้เมียกินก่อนให้เมียอิ่มก่อนให้ผัวกินตำหลัง
<laughs> อ๋อแล้วก็เมียกินแต่ตอนผัวได้กินแต่น้ำรถโย่เนาะพอแห้งได้แบบนั้นเนาะ
โดย
ตอนมันให้เมียกิน
ว่าให้เมียกิน
เมียกับลูกกิน
อันนี้คอย
ว่าสิไปใส่สโลมมื้อนี้บ่ได้ไปซ้ำ
สงัด สงัดเบิ่งกินปิงนัวเลยสิ
บ่กินเป็นนัวบ่
มันเป็นแบบใด
เป็นอะไรกินเป็นนัวเนี่ยความรู้สึก
คอยฟังเบิ่งก่อน
มักบ่ได้เป็นหยังบ่เดี๋ยวนี้น้ำดังกาย
ฮึ
ฮะมันก็เริ่มดีขึ้นแน่เนาะ
โดย
เฮาก็ต้องต้องซิมไปนำเนาะ
บ่าวยังเมื่อวานนี่อันบ่าวบ่อันเรามาสองคนนะบ่าวยังก็เมื่อวานนี่เราจะเอายามาให้
คอยบ่ฮู้เลยค่ะ
บ่ฮู้เลยเราว่าจะเอายาแก้พิษ
เจอคนจอยๆหั่น
คนจอยๆกับบ่าวยังก็
คนจอยๆเฮ้
ลืมเลย
น่ะดงเราหงตัวไกลๆเถอะอีกแล้ว
มาตอนไหน
เมื่อวานนี้เรามาตอนค่ำ
ตอนค่ำตอนคนตกหั่น
ตอนค่ำ
โดยตอนฝนตกตอนตอนค่ำตอนห้าโมง
เด้ ตอน
ฝนตกบ่วาน
โดย
ตกแห้ง
ตกแห้ง
เออ
น้ำลาย
เราบ่ได้บอกบ่ว่าบ้านใด
เราบอกอยู่กินกอกหันเบายังอยู่กินกอกอันเมืองเมืองจำพรฮะ
อืม
ว่ายังจะเว้าดูบ่าวบ่าวพร
อย่าเฮ็ดนี่นั่นเฮียฮะ
บ่พรกระตุ้ยเด้อบ่พร
โดยบ่าวพรกับบ่าวยังอีกอยู่ทางเหนืออีกบ่าวยังอีก
บ่น้อยบ่
บ่แม่น
อย่าเฮ็ดลูกแล้ว
บ่ไง
จักบ่าวยัง
เอาแล้ว
ลืมเลย
อืมเรามาสองคน
เกะมาลูก
โดย
อ๋อ
เตรียมมานี่ตะลุนตีเหรอ
บ่แอนบ่
บ่แม่น อันเว้าถึกอันถึกชื่อเราหันอันฮู้เมื่อแล้วนะ
นายจุ่ม นี่จุ่มไม่จานนมไหมอะ
แล้วขี่รถยังมา
ขี่รถจักร
นมฮะ
เออ
หมดแล้วว่านมหัน
อืม
มีแต่มาตัวนมหมดเลย
บ่จักคือกันนะข่อยก็คำบ่เห็นคนเนาะ
โดย
คำเห็นคนน่ะสิฮู้
โดย
กินโน่นได้ขนมกับเจ้าก็
บ่าวลาวกับมาเนาะ
มา
ไปกินแม่
บ่าวจ้อยกับมาเนาะ
โดย
ไปอยากข้าวไปไปกินข้าว
โอ้ยไผสิกล้ากินเมาที่เฮ็ดพวงมาลัยนำเขา มื้ออื่นก็ได้มอบพวงมาหลอกพวงมาลัยอีก
อืม เออไปช่วยเวียกเพิ่น
ซอยเวียกเพิ่นเฮาก็เป็นกองร้อนคือกัน
อ๋อ อืม
มารวม
เป็นอันหัวหน้าของโดนบ่ตายน่ะ
จะเนาะ แม่น
โอ้ อืมอืมอืม แม่นนั่นแหละเพิ่นอันนั้นเนาะเราก็ต้องไปช่วยนั่น ก็คิดว่าเพราะว่าถามเมียหรือบ่บ่ฮู้หยังว่าเป็นเคยเขาเจ้าว่ะ
บ่แม่นเป็นเคย
บ่แล้ว
อืม
เรา
ไปไปเจาะฉลมตัวเลยอิดกวยเกตอันเนาะ
บอกว่าอีนางอีนางนี่เป็น เอาไว้อยู่เฮือนนะจะไปใช้โลดสรุปจะเราก่อนมา
อืม
คนยังมีเวียกไปก่อน
เออบังไปไปกินข้าวเลยจ้ะ
ยังเก่า
มื้อหน้าพุ่นแหน่เนาะ
เก่า
เอ้ยมึงเกิง มื้อหน้าจังไป
เราอยากไปมื้อนี้โลดบ่มา
<laughs> เออพังเบิ่งจังหน่อยเพิ่นเข้ามาซะ เพิ่นเข้ามาเพิ่นสิเข้ามาแล้วล่ะรถนั่น
หันไปมื้อนี้เฮาบ่ได้อยู่มื้อนี้น่ะ ยังสิมาอยู่นำหมู่หมู่รวม
บ่
อีกโดย
เอาบ่แลงเมียสินอนกับไผซะ
นอนนอนผู้เดียวนั่นแหละมีไผแล้วบ่ย้านดอก
อืม
สิบสองโมงค่อยออกมา
เอาสิบสองโมงตอนคืนนะ
โดย
โอ้โหเลิกเติบได้เนาะ สิบสองโมงตอนคืน
โดย
แล้วหมู่รวมกัน
อื
แล้วหมู่บอกอ่ะ
ม หมู่บอกว่าตอนแรกน่ะไปคบกัน
โดยพบกัน
โอ้
แล้วอยู่ในบ้านไปมันเมืองเห็นไหมได้
เนาะ
ไปนั่นแหละ
หลายคนบ่คนในบ้านนี่ไป
หลาย เรื่องรายนี่ละ แล้วอัน ลุงเขาเขาบอกแล้ว จากเมื่อไรเราสิถา
อันใด ตัวใด
เอามาเพื่อนหลังเมียเขา
บอกว่าแนวใด
บอกว่าเขาสิไปถ่ายเบิ้ง ถ่ายคลิป
ชื่อเฮิมมาลุงมาเพิ่นจัง
อ๋อบางเฮือนเฮือนกกเฮือนเข้าเมียเจ้านี่บ่
เห็น โดย
โอ้
ป้ายคอยมัวนำกัน
มื้อหน้าก่อนค่ำเลยมื้อนี้เนาะ
โดยเราต้องมือหน้าก่อน
มื้อหน้าก่อน แม่นแม่น
แล้วก็เห็นมืออื่นมือได้จึงไปเฮาสิบอก
อืมมื้ออื่นนี่เจ้าบ่ได้อยู่อีกนี่
อยู่
อยู่เฮือนนี่แหละ
มืออื่นนี่เจ้าบ่ได้ มาอันตอนบ่ายแต่ว่าจะมาก็ได้
แม่นแม่นช่วงเที่ยงช่วงหยังนี่แหล้ว
น่ะ ช่วงเที่ยงนี่ก็ อยู่พุ่นตอนบ่ายเขาปง ลงสการ
จักโมงเพิ่นเพิ่นส่งสการจักโมง
ซ้ำเคยแหละบ่ายก็ก็ลงนู่นแหละ
เออบ่ายโมงบ่ายสองเนาะ
ทางตะวันเอ็ดอะไรศพเตเมือง
โดย
อื
โดยเขาเอาสุกที่มือแล้ว
ม อืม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 
โอ้ได้เสียเงินอีกแล้วจะหาเงินมาใส่ดี
<laughs>
จักแล้ว
เนี่ย
อ๋อต้องช่วยเงินเพิ่นบ่
เขาเก็บอันนั้นเด้ประกันภัยดิเก็บประกันภัยก็ให้แล้วแล้วมันเก็บอันเก็บอัน นายตายอีกต่างหากอีก
บ่
คลำ
เสียนะต่างหากอีก
เออ
คลำลุจ่ายนะ
คือกันกันในบ้านเจ้าคือกันแหละหันนายตายแล้วเป็นอะไรเจ้าก็ฮู้คือกันนะว่า
อืม เลยเลยเลยอืม
ก็ฮู้แล้วว่า
มันแพงบ่ทางแพงบ่
ขับบ่ได้แพง หกพัน กีบ
<laughs> อ่าคือว่าหกพันหนึ่งก็คือว่าคืออุกแท้ซะ
อุกแล้วมันมีเงิน <laughs>
<laughs>
มันมีเงินไอ้ใครหรือบ่
เออ
อุกตัวนั้นแหละ
อืม พอดีเลยเชื่อกันเนาะ
โอ้
ขอยยันมาบ่พอดีเจ้า
เขาคิดว่าบ่ทันนะ
ฮะ
เขาคิดว่าบ่ทันแล้ว
มาทันชุข่อยนี้เออทันหั้นแหล้วถ่าอยู่อะเนาะ
โดย
โดย
ตอนแรกอันเพิ่นว่าเจ้าสิมาช่วงเที่ยงเราเว้านี่ เมียเจ้าเว้านี่ ว่าเจ้าสิมาช่วงเที่ยงรถนั่นชุข่อยได้ท้านั่งถ่าจนเมื่อยรถบ่มาพากันหิวข้าวรถพากันไป ไปกินข้าวแล้วกลับเข้ามาใหม่ได้อันนี้นะ
โดย
อืม
บอกแล้วว่าตอนกลางเว้นนี่ เขาอยู่นำหมู่บ่ได้ว่ะหากลางคืนทันได้อยู่
อืม
อืมก็ทหารก็ทหาร
อืม
ก็ทหารอะไรหรอ
เออเลย พอคำคำคำตอนเว้นนี่ไป ไปอยู่ได้
โดย ได้
คำตอนคืนนี่ไปบ่ได้
กลางคืนไปได้ได้หมดนะ
บ่ได้
ไปห่างบ่ได้เบิดคืนเนาะ
โดย
ไปประมาณทำสิบสองโมงคือจะเว้านะเนาะ
สิบสองโมงเขาก็มา
บ่ย่านบ่มันละย่างลัดป่ามานี่ตอนคืน
โอ้ยยานก็ถือปืนมาเขาตอกเลยแหล้ว มาแล้ว
<laughs>
ถามเมียเขาเนี่ยบ่เชื่อตอกแล้วนะ
บอกมาเลยยานะ นอนนอนอยู่พีก็ได้
นอนอยู่ไสอีกบัด
นอนอยู่บนกลางพุ่น
ให้ผัวนอนอยู่พุ่นเลย
แล้วมันซีเลย มาให้ออกเลย
<laughs> ย่านเนาะ
คอยบริยานนะอยู่นี่เนี่ยเขาอยู่อยู่
อยู่นี่ยังว่ามันใกล้เฮือนหญ้าเฮือนหยังเนาะ
มันไก่
อันนี้ย่างลัดป่ามาเนาะโย
อันนี้คอยในตัวนี้เลยคอยบริยาน
อ๋อเจ้า เจ้าได้ไพ่นี่เจ้าได้แสงโซลาร์เซลล์
อืมตามเพ
เออ
นี่บ่ย่านหยังเนาะ
บริยานอย่างเลย
มันหุ่งขับเบิดบ่เฮือนนี่ตอนคืน
มันหุ่ง
เพราะเมื่อคืนนี้มอด
ฮะ
มอดจักกับนายเพิ่นไป ถามพายุจัก
อ๋อมันรับบ่
โดยมอดแต่เก้าโมง
มาหุ่งเลย
โมงเลย
อ้าวมันเป็นหยังเนาะ
มาจัก
คอยย่วงโคมเอาไว้
ยังคุมได้ยินเสียงเคาะกลอกกลอกแกลกแกลกอันนั้นทางเมียว่าไพ่ บ่จักได้วะ
เอ้าช่างว่าแท้เก่ง
อีหลีนี่
เออ ฮะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบลงไว้แล้วพี่น้อง อยากให้เพิ่นลมเรื่อง นี้กับเขาอันบ่าวลาว โตพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเนาะ ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทาง ต่างประเทศพี่น้อง ในการสนับสนุนคลิปเนาะเพียงเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลำลาไปแล้วอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุผู้สู่คนเนาะ